ถ่ายยังถ่ายยัง
หายแล้วครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็จะพามาถ่ายคลิปผีเปรตกันค่ะเห็นแถวละแวกนี้นะคะเขาบอกว่าเจอผีเปรตตัวเป็นๆเลยใช่ป่ะโดนัท
ใช่ค่ะ แถวนี้แหละค่ะ
และเดี๋ยวเรานะคะจะไปเดินสำรวจดูหาผีเปรตกันนะตามมาตามมา
แถวนี้เหรอ
แถวนี้แถวนี้เขาบอกว่าอยู่แถวนี้แหละนี่ต้องระวังหน่อยต้องกราบศาลตรงนี้มีศาลกราบกราบก่อน
เดี๋ยวเจอเป็ด
เอาล่ะ ไม่กลัวเปรตแล้ว
ตรงพื้น ตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้นระวังหน่อยนะ
กลัวหนอนแทนเลย
อะไรเหรอ
เจอมดเดี๋ยวเหยียบมดตาย
มดเหรอ
นี่ไงมดแดง
เมื่อกี้ด้วยนะบอกเจอหนอน
อ๋อนี่ดิเข้ามาตรงนี้ดิระวังนะเดินระวังนะเพราะว่าแถวแถวนี้มีหนอน
แถวนี้มีหนอนเหรอ หนอนอะไรหนอนหน้าผี
เปรตไม่กลัวแล้วกลัวหนอน
หนอนหน้าขนไม่ใช่หนอนหน้าผีนะ
หนอนหน้าขวด
หนอนหน้าขนนี่นี่นี่
เป็นไงอ่ะ
ระวังระวังระวังนี่นี่ไงเดี๋ยวให้ดู
นู่น
ไหน
หนอนหน้าขนเป็นยังไง
เฮ้ย
นี่ให้ดูอันนี้คือหนอนหน้าขนนะเนี่ยแถวละแวกนี้มันแบบว่าดูดิหญ้าเต็มแล้วมันก็มีแต่หนอนอะไรอย่างเงี้ยพอหน้าฝนน่ะหนอนมันก็จะตกจากต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยต้องเดินระวังนิดนึงอ่ะเดินเดินมาเดินมาเดี๋ยวไม่เห็นเป็ดเราต้องส่งเสียงเบาๆด้วยนะ
เออต้นไม้
ระวังเหยียบอ้าว
เยอะเราหน้าขน
ข้างหลังอะเต็มเลย
เดินเดินเดินมาเร็วๆ
ไหนอะ โอ้
เดินมาเร็วๆตามมาตามมาแล้วเบาๆด้วยเดี๋ยวอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดเห็นหนอนอย่ากรี๊ดเพราะมันหนอนเล็กไม่ได้หนอนใหญ่
อุปสรรค เดี๋ยวมันกัดขาระวังไข่ในเท้าทำไงอะ
เดี๋ยวดูดิแถวนู้นน่ะดูดิตรงแถวนู้นน่ะมีไหม
ไหนอะ
หาดิหาดิลองไปช่วยกันหาช่วยกันหา
ตรงไหนอะ
ช่วยหาช่วยหาช่วยกันหาดิช่วยกันหา
ไม่เจอ ตรงไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ไหน
นู่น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 สูงเท่าตึกเลยดูดิเบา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 
โอ้
สูงเท่าตึกเลยปะ
เฮ้ยเจ๊ทำไงดีอะ
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ลง YouTube ลง YouTube จะเอาลง YouTube นะคะทุกคนนี่นี่สูงเท่าตึกเลยนะคะทุกทีจะเห็นเปรตสูงแค่ต้นตาลนะคะนี่สูงเท่าตึกเลยค่ะ
โอ้
เห็นกันบ้างเห็นป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ